ก็กราบสวัสดีนะครับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับแล้วก็กราบสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกช่องนายช่างจนทุกคนด้วยนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับนายช่างจนก็จะพามานะครับอัปเดตไฟล์ส่วนตัวนะครับเพื่อนๆเคยอัปเดตไฟล์ส่วนตัวของตัวเองหรือเปล่านะครับ ไฟล์ส่วนตัวนี้คืออะไรนะครับเดี๋ยวนายช่างจนจะกดเข้าไปนะครับ ไฟล์ส่วนตัวนี้ก็คือนะครับไฟล์เก็บข้อมูลแฟ้มเก็บประวัตินะครับทั้งภายในเครื่องและ SD card นะครับจะเป็น แอปพลิเคชันนะครับเก็บข้อมูลของเรานั่นเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการดาวน์โหลดแอปการ ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอ ต่างๆนะครับจะถูกรวบรวมอยู่ในไฟล์ส่วนตัวนี้นะครับ บางคนนะครับอาจจะเปิดไฟล์ส่วนตัวไม่ขึ้นนะครับ SD card ไม่อ่านบ้าง นะครับที่เก็บภายในเข้าไม่ได้นะครับขึ้นหยุดทำงานบ้างนะครับ ทำยังไงนะครับอันดับแรกนะครับเพื่อนๆดูมาตรงนี้นะครับ ไปที่จุด3จุดมุมบนขวาเห็นไหมครับมันจะมีตัว N หรือมี pop up ขึ้นอยู่นะครับ เราก็กดไปนะครับถ้าใครมีตัว N หรือไม่มีก็กดเข้าไปดูนะครับแล้วไปที่การตั้งค่านะครับ ไปที่การตั้งค่านะครับกดเข้าไปที่การตั้งค่า เสร็จปุ๊บนะครับมันจะบอกตรงนี้เห็นไหมครับ เวอร์ชันใหม่ของไฟล์ส่วนตัวพร้อมใช้งานแล้วนะครับหมายถึงอะไรนะครับหมายถึง ไฟล์ส่วนตัวหรือไฟล์เก็บข้อมูลหรือโปรแกรมไฟล์นะครับ มัน จำเป็นต้องอัปเดตเวอร์ชันใหม่นะครับเวอร์ชันเก่าอาจจะใช้งานไม่ได้แล้วอาจจะ เป็นเวอร์ชันเก่าที่ไม่สามารถดาวน์โหลดที่ไม่สามารถอัปเดตนะครับหรือไม่สามารถ นำไฟล์นะครับนำไฟล์ของเรา ที่อยู่ในเครื่องหรือในเมมนะครับขึ้นมาให้เราตรวจสอบได้นะครับเราจำเป็นต้องอัปเดตให้มันเป็นเวอร์ชันใหม่นะครับเพื่อที่จะแก้ไขเวอร์ชันเก่าที่มันใช้งานไม่ได้หรือใช้งานไม่ค่อยสะดวกนักสักเท่าไหร่นะครับให้เรานะครับ กดที่ เกี่ยวกับไฟล์ส่วนตัวก็ได้นะครับหรือกดตรงนี้ก็ได้นะครับนายช่างจนจะกดที่เกี่ยวกับไฟล์ส่วนตัวนะครับเห็นไหมครับ pop up มันขึ้นอยู่นะครับกดเข้าไป แล้วเราก็กดที่คำว่าอัปเดตนะครับ กดไปเลยนะครับ เราก็กดดำเนินการ เราก็กดตกลง แล้วก็กดดำเนินการอีกรอบหนึ่ง นะครับ แล้ว มือถือของเรานะครับก็จะ ทำการ ดาวน์โหลดนะครับหรืออัปเดตตัวของมันนะครับอัปเดต โปรแกรม ไฟล์นั้นนะครับอัปเดตโปรแกรมไฟล์ของเรานั่นเองนะครับ ก็ปิดไปนะครับ แล้วเราก็ลองเข้าไปอีกนะครับลองเข้าไปที่ไฟล์ส่วนตัวนะครับ แล้วกดที่จุดตรงนี้ตั้งค่า กดเริ่มต้น กดอัปเดต อีกรอบหนึ่งนะครับเห็นไหมครับ มันก็กำลังติดตั้ง ก็ต้องรอสักแป๊บหนึ่งนะครับมันกำลังติดตั้งอยู่นะครับ แค่นี้นะครับเราก็จะได้นะครับ ได้แอปพลิเคชัน นะครับที่มาจัดการโปรแกรมนะครับหรือมาจัดการไฟล์ของเรานะครับ มา ทำการนะครับแสดงนะครับค้นหาไฟล์ที่เรา จัดเก็บไว้ในตัวเครื่องของเรานะครับขึ้นมาให้เราดูได้แล้วนะครับบางคนเกิดปัญหานี้อยู่นะครับเปิดไฟล์ไม่ได้ นะครับเข้าเมมไม่ได้เปิดไม่ขึ้นขึ้นหยุดทำงานนะครับ ก็ลองทำตามคลิปนี้ก่อนนะครับบางทีแอปพลิเคชัน ของเรานั้นนะครับมันอาจจะ มีปัญหาอยู่นะครับก็ให้ลองอัปเดตนะครับพออัปเดตเสร็จปุ๊บนะครับมันติดตั้งเสร็จปุ๊บนะครับให้เพื่อนๆนะครับกดปิดเครื่องนะครับแล้วเปิดใหม่นะครับกดปิดเครื่องแล้วเปิดใหม่แล้วก็เข้าไปที่ ไฟล์ส่วนตัวอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วมาดูว่านะครับเราจะสามารถเปิด เข้านะครับเปิดเข้าไปข้างในแบบนี้นะครับเพื่อไปค้นหาไฟล์ของเราได้หรือไม่นั่นเองนะครับส่วนมากจะหายนะครับสำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องไฟล์ส่วนตัวมีปัญหากดเข้าไม่ได้นะครับ ทั้งเข้าเมมและเข้าในตัวเครื่องนะครับก็ลองทำตามคลิปนี้ก่อนนะครับลองอัปเดตไปก่อนนะครับถ้าได้ไม่ได้ยังไงก็คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนะครับหรือจะอัดเป็นคลิปวิดีโอนะครับส่งไปให้นายช่างจนที่ Facebook Fanpage นะครับส่งไปทาง Messenger นะครับเดี๋ยวนายช่างจนจะพยายามเข้าไปตอบให้นะครับสำหรับข้อความนะครับคอมเมนต์นะครับ นายช่างจนตอบช้านะครับบางคนอาจเป็นหลายวันนะครับก็พยายามตอบให้ทุกคนนะครับบางทีมันเยอะนะครับบางทีมันเยอะก็พยายามตอบให้ทุกคนนะครับก็อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งเสียใจไปนะครับนายช่างจนก็จะพยายามตอบให้ทุกคนนะครับ ทั้งนายช่างจนแล้วก็แอดมินก็พยายามตอบให้นะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องนายช่างจนด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ